สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็สิพาพี่น้องมาเก็บของ กลับ สุรินทร์ ทางอบจ.เพิ่นก็ มาช่วย สูบน้ำให้ ห่างจาก ห่างจากจังหวัดมาถึงบ้านนี่ก็ประมาณเจ็ดสิบกิโลครับ รถเพิ่นก็ติด เพิ่นก็เอารถเข้าไปในคูสระนะครับ พอดีคูสระเฮ็ดใหม่ก็เลยติด อันนี้คือทีมงานกำลังขนท่อ ขนท่อขึ้นจากสระครับ ถึงมีท่าน เลขา ท่านใดมาซอยนำ
เขาเขาห่มเขาทากันเด้อพ่อใหญ่เอ้ยได้เขาน้ำคำป้าหลายเนาะ
บ่ได้แบกอิหยังได้ครับพี่น้องนั่น แบกเหล็กล้วนๆได้นั่นข้างหลังนั่น ข้างหลังนั่นเป็นน็อตประมาณยี่สิบกิโลเด้อครับนั่นหัวหน้าท่องก่อน
น้องสิแบกก็บ่ให้แบก
มื้อนี้หัวหน้าท่องก่อนจัดหนักเลย
ไปทางนึงเลยเสียศูนย์
ครับนั่นก็คือเสียงสดๆในการ ถ่ายคลิปนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ ทางทีมงานก็ได้ขนท่อขึ้นรถ เป็นรถหกล้อของอบจ.จังหวัดสุรินทร์ของเรานะครับ ก็ทยอยกันซอยกันเอาของขึ้นรถไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งจำนวนท่อที่ ได้ขนมาก็ประมาณ เป็นร้อยท่อนนะครับ คันน็อต ชุดหนึ่งก็ประมาณแปดโต ซอยกันเฮ็ดจน ตั้งแต่ช่วง สิบโมงเช้านะ จนถึงประมาณ สิบสี่นาฬิกา นะครับตอนนี้ก็ ทางทีมงานหลายท่านหลายคนก็ซอยกันเอาท่อขึ้นรถเพื่อสิให้เพิ่นเอากลับไปเก็บ อยู่ที่จังหวัดสุรินทร์เหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าก็ยืมเพิ่นมา ทีมงานของเราก็เข้มแข็งครับ ซอยกันแบกซอยกันหามบ่เหน็ดบ่เหนื่อย ก็ขอชื่นชม พนักงานของเรานะครับที่ ได้ซอยกันเฮ็ดงานในมื้อนี้ เบิ่งแต่ละท่อพี่น้อง ท่อนี้เอาขึ้นมาจากสระแล้วก็วางเรียงกันลาบสาบอยู่ ซึ่งในการเอาขึ้นก็ มันก็บ่ค่อยหนักปานใดท่อ แต่มันก็มี อ่าช่วงที่ยาวมันก็เลยเอาขึ้นยากแหน่จักหน่อย อันนี้คือสระของเราที่ขุดไปเสร็จเรียบร้อยแล้วส่งงานเรียบร้อย ซึ่งก็
โอ้หัวหน้าท่องก่อนสุดยอด
ใช้งบประมาณในการขุดก็ประมาณเกือบสามล้าน หลังจากที่เก็บ ท่อ รื้อท่อออกแล้วก็เอาท่อขึ้นรถ ช่วงนี้ก็ประมาณบ่ายสองกว่าๆครับ ซึ่งก็ได้เอา ท่อขึ้นรถเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ทาง ทีมงานก็ พักเหนื่อย อีกจักคราวก็ทางอบจของเราก็สิเดินทางกลับครับก็จั่งใดก็ ขอบคุณทาง องค์การบริหารส่วนจังหวัด ที่มาสูบน้ำเอาเครื่องมาสูบน้ำให้ครับ สูบน้ำ ลงสระเนื่องจากว่าน้ำหมด อบต.หนองแวงก็ได้ทำการขุดสระ หลังจาก นั้นแล้วก็น้ำก็หมดก็เลยเอาอบจ.นี่ก็มาสูบน้ำให้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อครับ